ไม่คาดไม่คิดว่าน้ำจะมาได้ขนาดนี้หมดละหมดตัวแล้ว น้ำมาโอ้โหหมดเลยก็เนี่ยนะน้ำมาท่วมน้ำมันมารุนแรง
เออปีนี้มันรู้สึกมันจะเยอะผิดปกติเลยแต่ก่อนไม่เคยเป็นเงี้ยครับนะ
ปีหกศูนย์ที่ว่ามาเยอะแบบนี้นะ แล้วก็ทุกปีที่ผ่านมาก็คือมา มาน้อย แต่ปีนี้มาเยอะเหมือน เราต้องทนอย่างเดียวเลยเนาะแต่สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ที่ผ่านมานี่โควิดก็เยอะเนาะขายของก็ไม่ปกติอยู่แล้วเนาะแล้วมาเจอน้ำอย่างนี้ที่ก็คือซ้ำเข้าไปอีกหน่อย
ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับว่าภัยพิบัติเป็นปัญหาที่จัดการได้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ กับปูเป้พักนันในรายการรู้สู้ภัย รายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย รู้สู้ภัยในวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะ หลังจากที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากพายุเตี้ยนหมู่ ซึ่งตอนนี้นะคะอ่อนกำลังลงแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ส่งผลให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ และเมื่อมีฝนตกหนักนะคะ ก็เกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน จนทำให้หลายฝ่ายนะคะ เกิดความกังวลว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะเป็นเหมือนปี ห้าสี่ หรือไม่ ซึ่งวันนี้รู้สู้ภัยจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบร่วมกันค่ะ วันนี้เป้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิต ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิต สัปดาห์นี้อาจารย์ลงพื้นที่หลายจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องการ
ค่ะ
สร้างประเมินนะ
อืม
ความเสียหายความรุนแรงเนี่ยนะเราต้องมาลงพื้นที่ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องลงพื้นที่นะคะ อาจารย์เสรีได้ลงพื้นที่กับทีมศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ ประมวลออกมาเป็นแผนภูมิให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างง่ายๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับนะครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
โอเคครับประเด็นแรกเลยคือว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะเรามีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
สองสาม เดือนล่วงหน้าไปแล้วนะฮะว่าตุลาฝนจะตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นภาพบนนี้เป็นภาพร่องความกดอากาศต่ำนะเฉดสีฟ้านี่เห็นไหมเป็นร่องเลยพฤศจิกาก็ยังมีร่องอยู่นะธันวาก็ร่องจะเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ภาพที่สองเป็นภาพฝนซึ่งผมวงกลมแดงไว้เลยเห็นไหม
ค่ะ
สีเข้มๆหมายถึงว่าหนัก นะครับนั่นหมายความว่าตุลาฝนจะตกหนักนะครับพฤศจิกายังมีอยู่จางหน่อยธันวาก็เริ่มเบาในภาคเหนือแล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะภาพสุดท้ายเป็นภาพความกดอากาศนะซึ่งต่ำติดลบนะครับนั่นหมายความว่าความชื้นก็จะสูงเราคาดการณ์ว่าฝนตกหนักนะแต่สิ่งที่นอกเหนือการคาดการณ์คือพายุ
อืมค่ะ โอ
ถูกไหม้ เตี้ยหมู่เป็นสิ่งที่นอกเหนือการคาดการณ์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเข้ามาและตกนะครับเหนือเขื่อนเจ้าพระยาที่เราอยู่นี้ ตกถึงสามร้อยมิลลิเมตรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอนาคตข้างหน้านะครับมีการคาดการณ์ว่าพายุจะเข้ามาอีกวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าตุลาหรือจะมีอีกหลายลูกก็ตามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะนำมาฝนซึ่งตกแบบเตี้ยหมู่หรือไม่ แล้วจะเข้าเส้นทางไหน
อืม
เห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างลูกแรกที่จะเข้านะครับวันที่ประมาณวันที่แปดนะฮะเข้าเวียดนามเห็นไหม
ค่ะ
แล้วความรุนแรงของเขานะตัวเลขเขียนไว้ที่เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดมิลลิบาร์ความหมายคือความกดอากาศต่ำมาก
ค่ะ
ยิ่งต่ำ พายุจะยิ่งแรง
อา
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเข้ามาเป็นไต้ฝุ่นหรือเป็นโซนร้อนระดับรุนแรงเราไม่รู้เพราะว่ายังเหลืออีก
ค่ะ
เจ็ดแปด วันถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดแล้วจะเข้ามาภาคเหนือตอนบนเหนืออ่างก็โล่งใจไป
ค่ะ
นะอ่างมีปริมาตรเยอะแยะหมดเลย
อืม
แต่เข้ามาใต้อ่างภูมิพลก็คือเจ้าพระยานี่แหละที่ต้องรับศึกหนักอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่า
ค่ะ
พายุจะเข้ามาเนี่ย จะตกเหนือเขื่อนเห็นไหมผมเขียนไว้อันนี้เขื่อนภูมิพลกิวลมสิริกิติ์เห็นไหม
ค่ะ อ๋อ คือมีสองแนวทางเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
สามแนวทางสุดท้ายอีกก็มีเห็นไหม
อา
ตกใกล้เขื่อนแต่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเห็นไหมเขื่อนเจ้าพระยานี่ตกใต้เขื่อนเจ้าพระยาอีก
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
ทีนี้คำถามคือว่าไม่รู้จะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องประเมินให้ได้นะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำที่ปล่อยผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเริ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ สองพันหกร้อย วันนี้ สองพันเจ็ดร้อย
อื
ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีประมาณนะฮะเนื่องจากว่าพายุเตี้ยหมู่
ม
ฝนที่ตกจากพายุเตี้ยหมู่อยู่แม่น้ำยมแม่น้ำปิงกำลังทยอยลงมาแล้ว
ค่ะ
นะแม่น้ำน่านทยอยลงมาประมาณอีกประมาณ สองสาม วันถึงจะถึงจุดสูงสุดของเขา
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอาจจะไปถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ได้นะครับเพราะผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย ณวันนี้นะ อะไรจะเกิดขึ้น ผมเพิ่งไปดูมาเหตุการณ์นะฮะ มีผนังกั้นน้ำแตก
โอ้ค่ะ
บริเวณนี้เห็นไหมที่ป่าโมก
อืม
เป็นปัญหาเร่งด่วนทันทีเลยเราประเมินทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะน้ำจะออกไปเท่าไหร่นะแต่ละก่อนนั้นเรามาพูดเรื่องถ้าไม่แตกก่อนนะว่าเป็นยังไงฮะ
อา ค่ะ
เราอยู่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาณจุดแดงนี้เพราะฉะนั้น
นี่คือจุดที่เรายืนอยู่ค่ะ
ใช่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาปล่อยประมาณ สามพัน ในขณะนี้ตัวเลขอะผมประเมินว่า สามพัน น่าจะไปถึงละนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขณะที่เขื่อนป่าสักประกาศเมื่อคืนนี้แล้วว่าเขื่อนป่าสักมีแนวโน้มจะเต็มปลายเดือนนี้
โอ้
นะปลายเดือนนี้เพราะน้ำเข้ามาก เขื่อนป่าสักจำเป็นต้องปล่อยน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมาแรงอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านดูนะครับว่า
อืม
สามพัน ที่ปล่อยมาเนี่ยจะลงมาเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอาน้ำเนี่ย เข้าสู่คลองผงเพงนะครับ
อืม
ผงเพงผมไปดูมาอีกเหมือนกันผงเพงเหลืออีกเม็ดหนึ่ง
โถ
จะล้นตลิ่ง
ค่ะ
ซึ่งตรงกับระดับที่จะเป็นปีห้าสี่เหมือนกันเลย
อ้อ
ขณะนี้เรามีแกลบอยู่หนึ่งเม็ด ที่จะเป็นปีห้าสี่นะครับหนึ่งเม็ดเท่านั้นทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอแกลบอย่างเงี้ยมันยาวนานเนี่ยผนังมันทนไม่ได้
อืม
มันแตกทันทีนะครับบริเวณนี้ น้ำที่ลงมาเนี่ย สามพัน เนี่ยนะครับ อยุธยาเกาะเมืองเนี่ยหลังจากคลองบางบานเนี่ยเขารับได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
ค่ะ
หลายคนก็ถามว่าอ้าวปล่อย สามพัน มา หนึ่งพันสองร้อย เกาะเมือง เต็มเลยเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยเห็นไหม
เออ ค่ะ
เขาจึงต้องผันคลองผงเผงออกไปก่อนนะ
ค่ะ
นะตอนนี้เขาผันเกือบเต็มเลยนะเราไปดูคลองสภาพ
อืมอันนี้ที่บอกว่าเหลืออีกแค่หนึ่งเมตรใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่เหนือหนึ่งเมตรนะครับจะถึงปีห้าสี่ นะครับเหมือนกับเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเหมือนกันเหลือหนึ่งเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นระดับนี้เรา
ค่ะ
เรามองเลยว่าอันตรายแล้วนะอันตรายถามว่า ผันไปคลองผงเพงแปดร้อยก็เหลือ สองพันสองร้อย เห็นไหม
ค่ะ
แล้วผันเข้าคลองต่างๆอีกนะคลองบางบานอีกนะสามร้อย สี่ร้อย ประเด็นคำถามคือว่า มันใกล้ limit แล้วเหลือเกินมันใกล้จุดวิกฤตมาก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย
นั่นสิ ค่ะ
ถ้าเกินนี้จะทำยังไง
นั่นสิคะอาจารย์
พายุข้างหน้าจะมาอีก ลูกสองลูกสามลูกเราไม่รู้จะเข้าไม่เข้าเราไม่รู้แต่ความเสี่ยงมีละ
อืม
เราจึงต้องประเมินไงว่า ถ้ามา สามพัน เป็นยังไง สามพันห้าร้อย เป็นยังไง สี่พัน เป็นยังไง
อืมอืม
ปัญหาจะเกิดขึ้นกับท้ายน้ำยังไงบ้างนะเพราะฉะนั้นผมเฉดสีฟ้าเหล่านี้เพื่อเห็นว่า
ค่ะ
นี่คือความเสี่ยงสูงสุดที่ท่านจะต้องเจอ
ค่ะ เราได้ฟังอาจารย์ประเมินแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังแล้วนะคะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมคงยังมีคำถามค้างคาอยู่ในใจค่ะ แล้วตกลงปี ห้าสี่ กับปี หกสี่ มันจะเหมือนกันหรือไม่ วันนี้อาจารย์มีคำตอบมาให้เราดูด้วยนะคะ
ครับ โอเคครับอย่างที่เรียนข้างต้นว่าเรามีสามสถานการณ์จำลองให้
อืม ค่ะ
บวกกับสถานการณ์ปีห้าสี่ให้
อ่า
อันนี้คือปีห้าสี่นะครับ ตั้งแต่หนึ่งตุลาถึงสามสิบตุลาเลยนะเราสร้าง simulation ขึ้นมาให้เห็นภาพแน่นอนนะครับน้ำมานครสวรรค์เยอะ
อืม
น้ำอยู่ในเรียบลุ่มเยอะมากนะครับเพราะว่าฝนตก
ค่ะ
เหนือเขื่อนเยอะมาก
เหนือเขื่อนอืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเหนือเขื่อนเยอะน้ำก็ผ่านเยอะนะฮะ ปีนี้เหนือเขื่อน น้อยกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มาตกเอาใต้เขื่อนเนี่ยมากกว่าประมาณ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับ
อืมค่ะ
ยังไม่รวมลูกที่จะมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นภาคกลางมีฝนตกหนักกว่าปีห้าสี่
อืม
เราลองจินตนาการไปว่าฝนที่ตกมา เหนือกับตกที่มาทางกลางเนี่ย มันส่งผลต่ออะไรถ้าตกมาทางเหนือหมายว่าน้ำเหนือจะหลากนะมีมากเข้ามา
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าตกทางกลางมากก็คือตกในพื้นที่เลยน้ำท่วมทุ่ง
ค่ะ อืม
นะนี่คือพฤติกรรมน้ำท่วมต่างกันนะปีนี้คือตกแบบน้ำท่วมทุ่ง
อืมอืม
ให้จินตนาการว่าฝนตกแบบนี้นะปีห้าสี่เนี่ย หมายถึงว่าน้ำเหนือมา
ค่ะ
ถ้าฝนตกแบบปีหกสี่เหมือนกับว่าน้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมบางปู
อืม
ตกมาในพื้นที่ ห้าพัน ไร่และท่วมอย่างนั้น
เห็นภาพเลยอ่า
นะครับ สถานการณ์จำลองแรกนะฮะปล่อยมา สามพัน
อ่า ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ scenario ที่หนึ่งนะคะ
นะ ครับและบวกกับอีก หนึ่งพัน มาจากป่าสักเพราะว่าป่าสักปล่อยน้ำเยอะมากนะตอนนี้ทยอยปล่อยภาพที่เห็นหนีไม่พ้นที่จะท่วมนะฮะสิงห์บุรี
ค่ะ อืม
อ่างทองบางส่วน
ค่ะ
เกาะเมืองเห็นไหมฮะ ประเด็นก็คือเกาะเมืองแล้วก็เข้ามาปทุมธานีเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่ปทุมเห็นไหม จอยต่อกรุงเทพก็อาจจะมีนิดหน่อยเห็นไหมฮะ
โอ้ย อีกนิดนึงก็จะถึงคนกรุงเทพแล้วอาจารย์
นะนิดนึง ใช่ครับ ส่วนสุพรรณบุรีสุพรรณปฐม
ค่ะ
ก็นิดหน่อยฮะนี่สามพัน
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
สามพัน
แต่ถ้า
แต่ถ้ามา สามพันห้า ห้า
อืม
นะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูภาพถัดไปนะครับ
ค่ะ
สามพันห้าร้อย แต่ยังคงป่าสักไว้เพราะว่าป่าสักหนักจริงๆหนักนะฮะภาพที่ออกมาจะเป็นไงฮะดูทีฮะสิงห์บุรีก็ขยายละเนี่ยขยายอ่างทองก็ขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นเกาะเมืองก็กว้างขึ้น
ค่ะ อา อืม
ปทุมธานีก็กว้างขึ้นเข้ามาเริ่มกรุงเทพเนี่ยใกล้ๆกันแล้วใกล้ๆเหมือนกันฮะกรุงเทพตอนเหนือเห็นไหม
ค่ะ อืม ก็
ทีนี้แน่นอนเราบอกแล้วพายุจะมานะซึ่งเราไม่รู้ว่าทิศไหนหรอกแต่เราสมมุติว่า
อืม
ให้ตก ใต้เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์และก็หลากเข้ามานะเพราะฉะนั้นภาพก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
สี่พัน
ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยตัวเลขประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะใกล้ๆเคียงกันนะ ภาพก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เริ่มหลากขึ้นกรุงเทพมหานครบางคนถามว่าอ้าวเมื่อกี้เปรียบเทียบปีห้าสี่ทำไมปีห้าสี่ต้องเงินเต็มเลยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่า เรารันแบบจำลองนะครับเพราะว่าเราต้องการจะรู้ในสถานการณ์ฉุกเฉินณขณะนี้เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถจะรันทั้งเดือนได้นะเรารันแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยสัปดาห์เดียวภาพจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้ามา สี่พัน สัปดาห์เดียวเป็นอย่างนี้ ถ้ารันต่อไปยาวน้ำพวกนี้ก็จะไหลลงมาเรื่อย
อาค่ะค่ะ
ไหลเข้ากรุงเทพ
ๆ
แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะไหลไปที่อื่น นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็คือถ้ามา สามพันห้าร้อย สี่พัน เนี่ยมันล่อแหลมมาก
อืม
นะและประกอบกับข้อมูลกรมชลประทานบอกว่า ถ้ามาแล้วมาผ่านก่อนถึงตรงนี้ที่บางไทรนะตรงนี้เกิน
ค่ะ
สามพันห้าร้อย เขามีปัญหากรุงเทพมีปัญหาก็มันก็ตรงกับแบบจำลองเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่
อืม ค่ะ
สามพันห้าร้อย เห็นไหม
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตอนนี้นะครับ
อืม อาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์ได้ให้ดูแผนภูมิเนาะว่าปีนี้น้ำมันมาท่วมตรงภาคกลางตรงนี้มันมันกองกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ทีนี้ถ้ามันมากองอยู่ตรงนี้มันจะไหลไปไหนได้อะคะอาจารย์
ครับแน่นอนฝนตกใต้เขื่อนฮะ
ค่ะ
น้ำกรองอยู่แล้วค่อยๆไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาก็เหมือนที่เราเห็นในภาพหลังใช่ไหมค่อยๆไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตัวนี้มันต้องผ่านกรุงเทพมหานครแน่นอนมันไปไหนไม่ได้ละ
อืมค่ะ
นะครับมาผ่านกรุงเทพทีนี้ปัญหาคือว่า เตี้ยหมู่ที่มาเนี่ยนะ เขาเอามาตก แถวนี้นะครับแล้วไปตกแม่น้ำยมด้วยนี่แม่น้ำยมนะครับ
อา ค่ะ
นี่สุโขทัยเห็นไหม
ก็คือตั้งแต่ภาคเหนือตอนไล่ลงมา
ก็เนี่ย ครับภาคเหนือมา
ใกล้ภาคกลางเลยค่ะ
ถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นแม่น้ำยมเนี่ยเราต้องยอมรับเราไม่มีเขื่อนอะไรเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแม่น้ำยมก็จะเติมมาที่เจ้าพระยาเจ้าพระยาคือเส้นนี้
อืม ค่ะ
และก็จะเติมมาที่เขื่อนเจ้าพระยา ขณะนี้น้ำจากแม่น้ำยมแม่น้ำปิงต่างๆเนี่ยกำลังทยอยมาอีก สองสาม
อืม
วันจะมาสูงสุดที่เขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นระดับตอนนี้นะครับระดับเขื่อนเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่เนี่ยนะครับเราเช็คดูเมื่อตอนเช้าเนี่ยอยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ที่สิบแปดเมตรเหนือระดับกลางเพราะฉะนั้น
อืมอีก
หนึ่งเมตรเท่านั้นนะมันตรงกับตัวเลขที่ผมไปคลองผงเพงเลยอีกหนึ่งเมตรเท่านั้น
นิดเดียว ค่ะ อืม
นะครับถามว่าอีกหนึ่งเมตรตัวนี้ เตี้ยหมู่ยังไม่มาถึงเลยนะ
อา
อีกพายุอีกลูกสองลูกเราไม่รู้
ค่ะ
ความเสี่ยงมีเปล่า เห็นไหม ถ้าความเสี่ยงมีท่านต้องไปบริหารความเสี่ยงแล้ว
อืม
นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็บริหารเพียงแค่ว่าถ้าปล่อย สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ภาพจะเป็นอย่างที่ผมบอก
ค่ะ ตามประสบการณ์ของอาจารย์ที่อยู่ในวงการน้ำน้ำท่วมต่างๆ
ครับ
ฝนต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าปีนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คร่าว
ถ้าถ้าพูดด้วยใจก็คือว่าอย่างนี้ว่าปีนี้
อ่า
สิ่งที่เรากังวลที่สุดเลยห่วงที่สุดคือ ฝนตกบริเวณนี้แหละ
ใต้เขื่อน
ใต้เขื่อนกิ่วลมใต้เขื่อนด้วยนี้
อ่าใต้เขื่อนกิ่วลมเหนือเขื่อนเจ้าพระยา
นะครับเป็นกังวลที่สุดนะใช่ไม่ว่าจะเป็นเหนือเขื่อนหรือตกใต้เขื่อนเนี่ย มันทำให้เรื่องของ อ่านิคมบางปูที่ผมบอกเห็นไหม
อืม
มันน่ากังวลนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจะพาให้ฟังว่า น้ำท่วมสุโขทัยหนักเนี่ยถามว่ามาจากไหนใช่ไหมน้ำไม่ได้มาจากแพร่เลยนะลงมา
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหมแสดงว่าอะไรท่วมสุโขทัยแสดงว่าน้ำมาจากด้านข้างเขามาจากเถินเขามาจากตากเนี่ยเขามาข้างเขามาทางฝั่งตะวันตก
อืม ค่ะ อืม
ใครจะคิดว่าแพทรูปแบบของฝนมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม
ทุกคนก็คิดว่าจะท่วมสุโขทัยต้องท่วมแพร่ก่อน
ค่ะ
เช่นเดียวกันคิดว่าจะท่วมกรุงเทพปริมณฑลปทุมธานีต้องมาจากน้ำเหนือผ่านเจ้าพระยา
อืมอืม
คิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วตอนนี้
ค่ะ
มันอาจจะมาด้านข้างเห็นไหมฝนตกหนักมากมาด้านข้างสองข้างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันขึ้นกับเส้นทางจริงๆนะฮะเส้นทางว่าจะมาอย่างไง
อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะคำนวณได้ว่าโอเคละจะมีฝนตกจะมีพายุมาแต่เราไม่สามารถคำนวณทิศทางของเขาได้เลย
ครับ
เราไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเฝ้าระวังในหลากหลายรูปแบบแต่ละซีนารีโอไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
เอาละค่ะตอนนี้อาจารย์ได้พูดถึงจังหวัดสุโขทัยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นะคะทีมศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะช่วงนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณเจี๊ยบนันทพรนะคะรอเราอยู่ที่สุโขทัยแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ปูเป้และอาจารย์เสรีนะคะ ตอนนี้ทีมข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ ThaiPBS ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอย่างต่อเนื่องค่ะ ช่วงนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ระดับน้ำในเขตพื้นที่ตัวเมืองชั้นในหลายจุด เริ่มลดระดับลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังคงมีบางจุดค่ะ อย่างเช่นที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสุโขทัยนั้น ระดับน้ำยังคงสูงอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของการช่วยเหลือทางจังหวัดก็ยังคงมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทั้งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำลงสู่แม่น้ำยมนั่นเองค่ะ รวมถึงเรื่องของอาหาร ตอนนี้ทีมข่าวอยู่กันที่โรงครัวนะคะ ซึ่งเป็นโรงครัวที่จะประกอบอาหารส่งไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ที่ลำบาก เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยถึงมาตรการการช่วยเหลือกับผู้ว่าวิรุณกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงครัว
ครับผม ครับ
เป็นหนึ่งในมาตรการการช่วยเหลือ เอ่อชาวบ้านในพื้นที่ประสบภัยไหมคะ
ครับใช่ครับใครที่มาเนี่ยเป็นน้ำท่วมนะครับเรื่องท่วมไร่นาก็ส่วนหนึ่ง เราอพยพสัตว์ไปอยู่ที่สูงแล้วพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับไม่สามารถดำรงชีวิตด้วยการประกอบอาหารได้ เราก็ตั้งโรงครัว
ค่ะ
แล้วเราก็มีรถ โรงครัวของปภนะครับสองคันรถของทหารหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าในช่วงนี้ ได้รับพระมหากรุณาคุณจากมูลนิธิเพื่อบรรเทายามยาก แล้วก็ของจิตอาสา ที่ข้างหลังนะครับที่เป็นอาหารที่ท่านเห็นนะครับนิดนึงนะครับถ้าเป็นอาหารอย่างนี้นะครับก็จะแจกเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าแจกหลายบ้านนะครับแจกบ้านเดียวก็คือ
เพราะว่าวันหนึ่งสามมื้อ
วันนี้สามมื้อนะครับก็หมายว่าอย่างเงี้ยสี่ทั้งหมดเนี่ยก็บ้านหนึ่งก็ไปสิบกล่องก่อนก็หมายว่าท่านมีกี่คนก็แล้วแต่
อืม อืม ผู้ว่าคะอย่างที่เห็นตอนนี้คืออาหารน่าทานทุกเมนูเลยค่ะ
นะครับ ที่มา ตรงนี้ก็ดูนะครับเอาขออนุญาตนะครับอันนี้มาอันนี้ก็เป็นผัดถั่ว
ค่ะ
กับหมูผัดถั่วต้องบอกว่าชีวิตคนสุโขทัยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะต้องใส่ถั่วฝักยาวมันเป็นเอกลักษณ์ผมเองผมก็บอกว่าหนึ่งเป็นกับข้าวนะครับอันนี้ช่วยกันอันนี้น้องๆเนี่ยเป็นกลุ่มแม่บ้านมากเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ มีเป็นพี่ที่เจ้าหน้าที่ในนี้
อาสาสมัครเป็นข้าราชการมาช่วยกันก็เป็นเป็นข้าวนะครับเป็นไข่ต้มแล้วก็เป็นผัดถั่ว
ค่ะ อืม
นะครับเราก็จะแจกแล้วก็พยายามที่ไม่ให้เขาซ้ำ
ค่ะ
ตอนนี้เมื่อเช้าคุยกับชลประทานนะครับน้ำที่เรามาเนี่ยมันเริ่มลดแล้วเริ่มทรงตัวแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับที่ล้นจากสปริงเวย์แม่มอกเนี่ยมันมันก็ยังล้นอยู่นะแต่ว่าไม่ส่งผลกระทบเยอะแล้วแต่ประเด็นในในตัวเมืองเนี่ยนะครับที่ว่าน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มเริ่มลดลงเพราะจริงๆแล้วสุโขทัยเนี่ยมันที่มันเป็นที่ที่สูง
ค่ะ เป็นที่สูงที่ลุ่มต่ำบ้าง
ไปแล้วที่ลุ่มต่ำไอ้ตรงลุ่มต่ำเนี่ยอย่างเช่นแถวโรงพยาบาลใกล้น้ำลำพันเนี่ย
ค่ะ
มันกันยากเพราะน้ำมันถ้าท่านไปดูน้ำมันใหญ่นะเราก็พยายามจะกันไว้แต่ในในภาพรวมเนี่ยทางชลประทานบอกว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีฝนลงมานะครับช่วงนี้ก็สามารถระบายน้ำได้เร็วที่สุดประมาณสัก ชลประทานบอกประมาณ ยี่สิบกว่าวันเนี่ยแต่ว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยบอกให้ลดให้เร็วที่สุด
ในส่วนของอ่างเก็บน้ำแม่มอกล่ะคะ จะมีการปล่อยน้ำเข้ามาในพื้นที่เราอีกไหมคะ
คือคือจริงๆตอนนี้แม่มอกมันล้น
อืมล้นสปริงเวย์ค่ะ
ล้นแล้วมันเหมือนมันเหมือนใส่ในถังล้นเนี่ยทีนี้พอมันล้นเนี่ยตอนนี้ เอ่อน้ำปริมาณน้ำประมาณร้อยสิบหกอย่างเงี้ยนะคราวนี้บางส่วนมันก็ต้องล้นเพราะยังไงมันเก็บไม่ได้หรอกมันต้องล้นสปริงเวย์อยู่แล้วแต่ก็พยายามที่จะไม่ระบายน้ำที่อื่น
ค่ะ ค่ะ อืม
มาแล้วก็ถ้ามันสามารถเดนน้ำได้แต่นี้มันยาก
ค่ะ
คือน้ำเนี่ยมันไหลลงมาจะลงที่สุโขทัยเป็นหลัก เราก็พยายามจะโหน่งไว้ผ่านประตูอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ สุโขทัยถือว่าอยู่ในช่วงที่ระดับน้ำรอการระบายแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะหลายคนอยากทราบว่ามาตรการหลังน้ำลดมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับครับผม ก็หนึ่งก็คือ พื้นที่ทำกินเกษตรนะนะตอนนี้เกษตรเขารอน้ำลดนิดนึงเขามีเงินอยู่แล้วล่ะเช่นเป็นนาเนี่ยเขาก็มีชดเชยไร่ละพันกับสี่สิบบาทตัวเลขประมาณพันร้อยอ่ะนะครับส่วนเลื่อนอาคารบ้านเรือนที่จะ
ค่ะ
สนับสนุน ความเสียหายของเขาเนี่ยก็รอหลังน้ำลด รอหลังน้ำลดว่าแล้วไปดูว่าบ้านเขาเสียหายขนาดไหนแล้วก็ตีราคาออกมาตอนนี้เงินกองทุนมีหมดแล้ว
ค่ะ
ขณะเดียวกันถนนหนทางผมก็คุยกับกรมทางแล้วเขาบอกว่าหลังจากนี้น้ำลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะระดมใช้เงินมีโดยเฉพาะท้องถิ่นเนี่ย ผมก็บอกว่าถ้ามีงบประมาณเนี่ยใช้เงินสะสมเงินอะไรแล้วแต่หรือไปปรับแผนในปีหกห้าให้มาซ่อมถนนหนทางให้กลับคืนสู่
อืม
สภาพไปเร็วที่สุด
ค่ะ ผู้ว่าคะนอกจากโรงครัวที่เราตั้งแล้วก็มีเรื่องของรถของปภของหน่วยงานต่างๆที่มาทำความช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ครับ ครับ นี่นี่นะครับวันนี้เราได้ความหมายกรุณาธิคุณนะครับจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายำญาติครับสภากาชาดไทยนะครับมา
ค่ะ ค่ะ
ใช้เป็นโรงครัว
ถามท่านรองบ้างดีกว่าว่ากำหนดระยะเวลานะคะในในการที่เราจะทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยอะค่ะ
ค่ะค่ะเบื้องเบื้องต้นนี้ฮะเราก็ขอสนับสนุนไว้ห้าวันนะคะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเราก็จะต่อเนื่องไปค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราเป็นรถโรงครัวของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสองคันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนี้พ่อครัวเนี่ยทำครัวหุงข้าวแกงต้มยำได้หมดนะครับ
ค่ะ
สองคันแล้วมีรถน้ำนะครับรถทำน้ำดื่ม
ค่ะ
กันด้วยนะครับ แล้วก็มีรถของหน่วยทหารเนี่ยครับของกองทัพภาคที่สามนะครับ
ค่ะ
เป็นรถโรงครัว
อยากให้ท่านรองช่วยฝากถึงชาวบ้าน
อ่ะเชิญท่านรอง
ค่ะ
ว่าให้เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปด้วยกันได้ยังไงคะ
ค่ะก็ต้องเอ่อคือน้ำท่วมนะคะก็เป็นเรื่องที่ เอ่อเรื่องภัยธรรมชาตินะซึ่งทุกคนก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นะเกิดขึ้นมาแล้วนะก็
น้องปิ้งเนี่ยน้องดูถามเติมมาเอาดูทำหน่อยคนๆไว้เลย ให้คนๆมาด้วย
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ประสบอุทกภัยนะก็ขอให้มีความเข้มแข็งนะมีกำลังใจที่ที่ที่เข้มแข็งนะเดี๋ยวเอ่ออีกไม่นานนะก็สถานการณ์คลี่คลายแล้วก็จะฝ่านะเอ่อ ภาวะวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความห่วงใยและความปรารถนาดีจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่ารวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่จะส่งความห่วงใยทั้งหมดนั้นไปถึงชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้ค่ะแล้วก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะพี่ปูเป้และอาจารย์เสรีค่ะ
เหมือนอย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้นะคะบางทีเราไม่สามารถกำหนดในเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติได้แต่สิ่งที่เรากำหนดได้ก็คือการบริหารจัดการของเรานั่นเองนะคะ
ถูกต้องใช่ครับคือผมเอาประสบการณ์ของสุโขทัยมานะมาบอกพวกเราว่าเรามีเวลานะถ้าน้ำจะท่วมกรุง
อืม ค่ะ อืม
เห็นไหมเรามีเวลานะ อย่าปล่อยให้บทเรียนนี้ ปล่อยไปโดยประโยชน์นะ
ค่ะ
บทเรียนจากลำเชียงไกรล่าง
อา
บทเรียนจากลำคันฉู่ในโคราช
ค่ะอืม
เช่นกัน
อืม
นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าก่อน เตี้ยหมู่จะมาเนี่ยนะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผมเห็นว่ามีการคาดการณ์ฝนจะตกในโคราชหนักมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตร
ค่ะ อืม
ผมก็ประเมินเลยว่าปากช่องท่วมแน่
อืม
ในขณะนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพอากาศปีนี้มันคล้ายกับปีห้าสาม หกสามคล้ายๆกันเลย ปีห้าสามโคราชน้ำท่วมปากช่องน้ำท่วมปีหกสามปากช่องน้ำท่วมโคราชน้ำท่วมปักธงชัยเห็นไหม
อืม
เราจึงรีบไปทันทีไปดูน้ำก่อนว่ามันเท่าไหร่แน่พอเราไปดูปั๊บเราก็ประเมิน scenario เหมือนกันเลยนะประเมินไว้พอหลังจากนั้นห้าวันเราตาม สามวันเราตามสามวันเราตามบอกว่าขณะนี้มีแนวโน้มจะขึ้นบน
ค่ะ
พอเหลือหนึ่งวันบอกว่าไปชัยภูมิแล้ว เห็นไหมเพราะตามแบบจำลองก็ต้องปรับปรับตลอดให้ตามเขานะครับพอปรับแล้วเนี่ยเราก็พบว่าชัยภูมิโดนหนักแน่เราก็ส่ง
อืม
Facebook เลยส่งเตือนไปเลยว่า Facebook ให้เตรียมรับสถานการณ์นะแต่ผลที่ปรากฏเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชัยภูมิแตกนะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำการบ้านมาก่อนอย่างที่เราบอกนะ มันมีปัญหา
อืม
ใช่ไหม พายุลูกใหม่ที่จะเข้ามานะครับลำเชียงไกรณขณะนี้น้ำเต็ม เป็นเหมือนแก้วที่น้ำเต็มใช่ไหมเพราะฉะนั้นแก้วใบนี้จะรับลูกใหม่ก็คือฝนที่จะมาย่อมไม่สามารถรับได้เห็นไหม
ค่ะ
ฝนที่ตกจากแก้วใบนี้ ก็ต้องมาหาชาวบ้าน
ค่ะ
ถูกไหมไม่สามารถจะลดมันได้เพราะว่าแก้วเต็ม
มันเต็มแล้วอืม
นะ ในขณะที่แก้วเต็มเนี่ย ก็มีการก่อสร้างแก้วก็รั่วอีก เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันสองทาง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือถ้าพายุลูกนี้เข้ามาชัยภูมิอีกผลจะเป็นอย่างไร
อืม
ต้องประเมินละ
ค่ะ
เห็นไหมหนักอยู่แล้วจะทำให้ลำบากมากยิ่งขึ้นอย่างไรต้องประเมินละตอนนี้
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็คือทางทีมของอาจารย์ก็กำลังประเมินแล้วใช่ไหมคะว่าพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาช่วงกลางเดือน เอ่อ ต้นเดือนตุลา
ครับ
เจ็ด แปด เก้า ถึง สิบห้า เนี่ย
ถูกต้องเรากำลังประเมินอยู่
ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับคือเนื่องจากว่าการแต่ละประเมินแต่ละเคสเนี่ยนะมันใช้เวลานานมากนะ
อ๋อ
เรายิ่งมีเวลาเตรียมก่อนเหตุการณ์จะมาเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งได้เปรียบ
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่
่
ลำเกียงไกรล่างหรือลำคันฉูก็ตามเนี่ย คราวนี้มันง่ายกับเรามากในเชิงของมันเต็มแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นฝนที่มาเนี่ยเราก็ตั้งสมมติฐานเลยถ้าฝนมาเท่าเตี้ยหมู่สองร้อยมิลลิเมตรเนี่ยน้ำจะเป็นยังไงเราประเมินได้ง่ายแล้วเราก็ทำแป๊บเดียวเสร็จนะแต่ว่าตอนนี้เราห่วงเจ้าพระยา
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ยังไม่รู้เนาะอืม
เราก็เลยเดี๋ยวจะตามไปชัยภูมิที่ประเด็นก็คือหนึ่งบริหารความเสี่ยงให้ได้
ค่ะ
ตรงนี้แค่นั้นเอง นะถ้าทำได้แล้วมันจะจบเลยนะความรุนแรงมันจะลดลงทันทีอย่างที่น้องปูเป้บอกเมื่อตอนต้นรายการ
อืม ค่ะ
ภัยพิบัติ เราลดผลกระทบมันได้
เป็นปัญ เป็นปัญหาที่จัดการได้
เรา ถูกต้องใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
และในช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์น้ำกันที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรค่ะ ซึ่งตอนนี้ทีมผู้สื่อข่าวจากศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ คุณพลอย พลอยพันธ์รอเราอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะคุณพักนันคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรล่างนะคะซึ่งปัจจุบันคุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่มีการนำรถแบ็คโฮค่ะขนดินจำนวนมากนะคะมาถมตรงจุดที่เป็นจุดที่ชำรุดหลังจากที่มวลน้ำมหาศาลจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ได้หลากเข้าท่วมพื้นที่ตอนท้ายของอ่างเก็บน้ำซึ่งก็ได้แก่ตำบลบัลลังก์นะคะอำเภอโนนไทยค่ะรวมถึงพื้นที่อำเภอต่างๆนะคะที่อยู่ท้ายน้ำส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนถูกน้ำท่วมบ้านเรือนรวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรด้วยซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะจะได้รับความเดือดร้อนอย่างไรหรือว่ามีความกังวลใจอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันกับกับคุณป้าสายม่านนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้กันค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสายม่านคะเป็นยังไงบ้างคะวันที่เกิดเหตุที่ มีข่าวว่าเขื่อนมันพังอะค่ะคุณป้า
ก็กลัวแหละจ้ะ กลัวกลัวก็นอนไม่หลับเลยจ้ะ กลัวน้ำจะท่วม จ้ะ
แล้วตอนนั้นเองใจเราแบบคิดว่าจะต้องอพยพหรือว่า
ก็เห็นอยู่สูงแต่ก็ไม่อพยพแต่แต่ก็กลัวแต่ก็สงสารบ้านอื่นที่น้ำก็ท่วมนะจ๊ะ
เห็นว่าเราก็มีพื้นที่การเกษตรในจุดที่น้ำท่วม
จ้ะก็มียี่สิบไร่แต่เข้าไปดูไม่ได้จ้ะที่คูเมืองจ้ะ
มาปีนี้มันเยอะกว่าทุกปีเลยค่ะ มีมากเยอะจริงๆเอาอะไรไม่ทันเลย
ก็คือ <laughs> น้ำจะมาเป็นปกติเนาะเรารู้ข่าวว่าน้ำมาเราก็เก็บของขึ้นเนาะจ้ะเราต้องทนอย่างเดียวเลยเนาะแต่สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ที่ผ่านมานี่โควิดก็เยอะเนาะขายของก็ไม่ปกติอยู่แล้วเนาะแล้วมาเจอน้ำอย่างนี้ที่ก็คือซ้ำเข้าไปอีกหน่อย
นี่ก็เป็นอีกเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรค่ะ คุณพักขนันคะ
คุณผู้ชมคะเราได้ฟังการประเมินสถานการณ์จากรองศาสตราจารย์ดรเสรีกันไปแล้วนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเองอาจจะมีการเอ๊ะขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าอาจารย์พูดแต่ละครั้งอาจารย์บอกว่ามีความใกล้เคียง ห้าสี่ กับ หกสี่ ห้าสี่ กับ หกสี่ ใกล้เคียงกัน
ครับ
อันนี้อาจารย์กำลังจะบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่าคะเนี่ย
ผมจะบอกในๆว่า เราต้องเริ่มบริหารความเสี่ยงตัวเองได้แล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่าให้คนอื่นมาช่วยก่อนที่เราจะช่วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับครับผม
อาจารย์คิดว่ารอบนี้เราจะรับมือได้ดีขึ้นไหมคะ
คือผมคิดว่าตั้งแต่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เราทำไปได้เนี่ย สอง สองมาตรการหลักๆนะฮะมาตรการหลักแรกก็คือมาตรการใช้เชิงโครงสร้างนะก็คือขณะนี้เองที่ทำไปนะครับเรายก
ค่ะ ค่ะ
คันกั้นน้ำบริเวณริมแม่น้ำป่าสักนะฮะ ตัวท้ายท้ายคันเนี่ยยกขึ้นมาก็คือเป็นถนนนะครับเรายกถนน
อืม ค่ะ
รอบแม่น้ำท่าจีนนครชัยศรีนะยกมาเพื่อที่จะให้แม่น้ำมันล้นนะครับเนี่ยทำไปหรือแม้แต่ในเขื่อนเจ้าพระยาก็มีการสร้างนะนั่นคือประเด็นแรก
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่าเราใช้มาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างก็คือเรารวมรวบรวมหน่วยงานน้ำนะเข้ามาอยู่ด้วยกันเพื่อให้มันเป็น
ค่ะ อืม
single command อะไรก็แล้วแต่นะสองอย่างนี้ทำไป
อืม
นะแต่สองอย่างนี้ ไม่ได้มีประสิทธิผลในการลดยอดน้ำนะ
อืม
เพราะว่าน้ำยังมาเหมือนเดิมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราบีบน้ำอีกน้ำจะยกระดับสูงขึ้น นะผมจึงบอกว่าแม้น้ำปริมาณน้ำไม่มากเท่ากับปีห้าสี่แต่ระดับมันถึง
ค่ะ อืม
ระดับมันถึงหมายถึงว่าความดันแรงดันมันถึง เขื่อนมันถึงแตกไงผนังมันถึงแตก
ค่ะ
มันมันถึงเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าที่เราบอกไปว่าให้ระวังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มเกิดแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยฝนตกในภาคเหนืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าน้อย กว่าปกตินะครับแต่ตกในภาคกลาง
ค่ะ
ภาคอีสานมากกว่าปกติ
อืม
รวมทั้งภาคใต้ด้วย เมื่อผ่านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วถึงคิวของภาคใต้ในช่วงปลายเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
ปีนี้คาดการณ์แล้วว่าภาคใต้จะมีปัญหามากที่สุด
โอ้
นะครับเพราะอะไรเพราะปรากฏการณ์ลานีญาจะลากยาวนั่นหมายถึงว่าฝนจะยาว
อืมค่ะ
นะครับความยาวของฝนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสี่ยงมากขึ้น ต้องติดตามว่าจะเกิดหย่อมหรืออะไรในบริเวณภาคใต้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ชาวภาคใต้ทั้งหลายก็ไม่ต้องไปตระหนกตกใจอะไรเพราะว่าท่านเคยผ่านประสบการณ์ปีห้าสามปีที่แล้วท่านนครศรีธรรมราชเนี่ยท่วมหนักมากผมทราบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านมีประสบการณ์ท่านก็ให้นึกถึงว่าท่านควรทำอย่างไรก่อนตอนแรกนะแต่ในเรื่องระบบ การเตือนภัยเนี่ยให้รอที่ว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาจะเตือนท่านเมื่อเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะทีนี้ระหว่างที่เรารอหน่วยงานภาครัฐมาเตือนภัยเนี่ย
ครับผม
ตัวเราเองควรจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับแน่นอนนะครับ อองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้สัญญาณที่ส่งมาให้เราเนี่ยก่อนเจ็ดวันห้าวันอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรู้นะถ้าเราไม่รู้แล้วเนี่ยเราจะปรับตัวเองไม่ทัน
อืม ค่ะ
นะครับเช่นยกตัวอย่างคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับ เมื่อมีการพยากรณ์นะฮะคาดการณ์ว่าฝนจะมาอีกหกชั่วโมงเนี่ยมีภาพเรดาร์ภาพเรดาร์จะมีความแม่นยำมากนะเพราะฉะนั้นอีกหกชั่วโมงถ้าท่านยังจอดรถอยู่ใต้ถุนคอนโดเนี่ย
ค่ะ อืมอันตรายแล้ว
ท่านควรจะต้องไปแล้ว
อืม
ท่านต้องเอารถรีบขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นต้องติดตามเพราะเราเข้าฤดูฝนฤดูมรสุมเราต้องติดตาม
ค่ะ ความรู้นะคะจะทำให้เราสามารถรับมือกับภัยพิบัติทุกรูปแบบได้อย่างปลอดภัยค่ะ และนี่ก็คือรู้สู้ภัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาไลฟ์สดกันที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ ติดตามรู้สู้ภัยได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ThaiPBS เป้และทีมงานรู้สู้ภัยจะขอยืนหยัดเคียงข้างคุณผู้ชมนำความรู้และความจริงมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าความรู้นี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถรับมือกับภัยพิบัติทุกรูปแบบได้อย่างปลอดภัย วันนี้เป้และอาจารย์เสรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามเราได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ThaiPBS วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนฟ้ามืดดำ สายน้ำเจิงนองถนนเป็นคลองไม่เป็นถนน ตลงตลาดขาดแคลนผู้คนหมื่นแสนอยู่ในภาวะจำทน พี่น้องชาวไทยใจดีเรามีน้ำใจไม่ใช่น้ำจน